รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีจ้า มาพบกับเทยพารวยนะคะ อยู่ในเว็บ UFA เจ็ดสี่เจ็ด นะคะ วันนี้เรามาเล่นเกมดันเหรียญของเจ้ากบน้อยกันนะคะ เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้หรือจะเสีย แต่เราเอาเงินเข้ามาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหก เอ้ย หนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทนะคะ เราเล่นเบ็ดหนึ่งบาทพอเนาะ ไม่ค่อยมีเงิน ช่วงนี้เธอจนค่ะ รู้เรื่องเนาะ โควิดเป็นเหตุสังเกตได้เลยค่ะ โหนมา โอเคค่ะ เราเล่นกันเลยนะคะ กดกันเลยค่ะ ให้มันดันเหรียญออกมา เนี่ย เหรียญมันจะตกลงมาจากข้างบนนะคะ ให้มันไหลลงมาอยู่ข้างล่างเราตรงข้างหน้าเนี่ย เราจะได้ค่ะ แล้วกบพ่อกบแม่สองกบเนี่ย มันจะเป็นโบนัสของเรา มันจะมีข้างบนนะคะ สองอัน สองอัน สองอันเลยนะคะ ถ้าโบนัสเราเต็มอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้เรา นั่นแหละ เพอร์เฟกต์มากค่ะ เราลองดูกันนะคะ ว่าจะได้หรือไม่ได้ เสียหรือจะปังก็คราวนี้แหละค่ะ ลองดูนะคะ เนี่ยเราก็ใส่เหรียญไปเรื่อยๆค่ะ ใส่ไปเรื่อยๆของเรา ใส่ไปใส่ไป ดันไปเรื่อยๆค่ะ ดันแบบ ดันให้สุดนะคะ เราดูค่ะ เนี่ยเราใกล้เต็มแล้วนะคะ เราใกล้เต็มแล้ว โบนัส เนี่ย อ่ะ เนี่ยเนี่ย พอจะได้ต้นไม้มันจะเขย่าลงมา มันจะมีโบนัสลงมา เนี่ยเราได้แล้วค่ะโบนัส เรากดเริ่มกันเลยค่ะ ดูนะคะ อุ้ยพ่อกบกวาดเหรียญให้ค่ะ เลิศ ได้เท่าไหร่คะ อุ้ยร้อยหนึ่งบาทค่ะ เรามาดูกันอีกนะคะ พอดีกว่าไหมหรือว่ายังไงดี กระเทยเราไม่พอเนาะ เราต้องเพิ่มค่ะ ใส่ลงมาเลยค่ะแม่ เลิศ โอเคค่ะ เรามาดันกันเรื่อยๆนะคะ ดันให้สุด ดันเข้ามาค่ะ ดันเรื่อยๆเลยค่ะ อ้าว ตอนนี้อยู่สองร้อยยี่สิบบาทแล้วนะคะ กำไรแล้วค่ะ กำไรแล้ว ตอนนี้กำไรแล้ว ไปใส่น้ำมันรถไปหวีนได้แล้วเนาะ ใช่ไหม อืม เลิศ ดันลงมาเรื่อยๆค่ะ ไม่กล้าเล่นเยอะเนาะ เบ็ดบาทหนึ่งก็พอแล้ว พ่อแม่กบค่ะ ช่วยลูกด้วยนะคะ โบนัสเยอะๆนะคะ พ่อกบแม่กบ แล้วกดไปเรื่อยๆเลยค่ะ กดไปเรื่อยๆค่ะ เลิศไหลลงมาอุ้ยโบนัสโบนัสมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ แม่กบเลิศกดเลยค่ะ เลิศ ปังได้เท่าไหร่คะ หกสิบบาทค่ะ โอ้ยไปสองร้อยสี่สิบหกบาทแล้วตอนนี้ พอดีไหมคะ ไม่พอค่ะ กระเทยไม่เคยพอค่ะ เลิศ ใส่ลงมาแบบไม่ยั้งเลยค่ะ ใส่มาใส่มาใส่มาแบบไม่ยั้งเลยนะคะ เลิศ แต่ต้องให้เหรียญมันตกด้านหน้าด้วยนะ เราต่อได้ ตกข้างๆคือเราไม่ได้นะ ต้นไม้เขย่าหน่อยสิ ต้นไม้เขย่าแบบ ให้ปังๆให้หน่อยสิ เนาะ พ่อกบตวัดเหรียญให้หน่อยได้ไหมเหมือนกับเมื่อกี้ตวัดเหรียญนะพ่อกบ อยากได้ตวัดเหรียญมากเลยอะ เนาะ อืมใส่แบบไม่ยั้งเลยค่ะ <laughs> กระเทยใส่แบบไม่ยั้งอยู่แล้วค่ะ รู้อยู่เนาะนิสัยกระเทย ไม่ยั้งค่ะแม่ ลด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  ขอโบนัสอีกค่ะ ขอโบนัสอีกค่ะพ่อกบแม่กบขา ลดใครอยากเล่นเกมนี้ไปเลยค่ะยูฟ่าเจ็ด สี่เจ็ดค่ะ เข้าไปเลยนะคะยูเอ ยูฟ่าเนี้ยโอเคค่ะ โอนเงินจริงอะไรจริงเลิศจริงเป๊ะจริงเป๊ะเวอร์อลังการมากค่ะในดาวล้านฟ้าดาวเจ็ดดวงดาวดาว ทุกๆดาวอยู่ในเว็บนี้เลยค่ะยูฟ่าเจ็ดสี่เจ็ดค่ะ ได้ไหมคะได้ไหมคะอุ้ยเหรียญจะเอ้ยเงินจะหมดแล้วค่ะพ่อกบไม่กบขา ลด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  กดเลยค่ะได้เท่าไหร่คะได้เท่าไหร่คะ สามสิบบาทค่ะ พอไหมคะ ไม่พอค่ะกระเทยไม่เคยพอค่ะ เลิศ เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะกดเลยค่ะ มาเลยจ้า มาเอาแบบยาวๆเลยค่ะโอ้โบนัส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 เข้าแล้วค่ะ ลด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 เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะเท่าไหร่คะสามสิบบาทค่ะ อืม เอาไงดีคะ <laughs> เอาไงดีคะเงินเงินร่อยหรอมากเลยค่ะ ดูสิเราจะได้เท่าไหร่ เฮ้ยพ่อกบแม่กบเจ้าขา ให้ลูกหน่อยเถอะค่ะอุ้ยอุ้ยเราได้นี้แล้วค่ะ วินาทีฟรีค่ะได้เท่าไหร่คะได้เท่าไหร่คะ ขอสิบสองค่ะสิบสองวิค่ะสิบสองวินะคะอีดอกอืมแปดวิ จ้ะเลิศ เลิศแม่ อืม อย่านะคะอย่านะคะกับเกมนี้อย่านะคะ แม่จะปังให้ดูค่ะ เลิศ โอเค แค่นี้แหละ พอเลิกพอจบ สองร้อยสามสิบสอง บาท พอเนาะ พอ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  เดี๋ยวมากไปกว่านี้ พอแล้วนะคะ เข้าไปเลยค่ะ ยูฟ่าเจ็ดสี่เจ็ดนะคะ เอส ไอ ดี ไปได้ ดี พี หนึ่งหก ค่ะ แอดไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เลิศ